เมนูไข่ไม่จำกัดเมนูแรกของเรานะครับจะเป็นเมนูสไตล์นิวซีแลนด์ครับเป็นอาหารที่เรียบง่ายและก็มีความอร่อยครับเราจะทำพายไข่เบคอนพายไข่เบคอนตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกับพายของพวกฝรั่งเศสที่เขาเรียกว่า quiche นะครับแต่ quiche เองเนี่ยเขาจะใช้แป้งกรอบแต่พายไข่เบคอนจะใช้แป้ง puff pastry หรือแป้งที่มีลักษณะเป็นชั้นๆนะครับแล้วตัวไส้เองเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดเราทาน quiche ใช่ไหมครับเขาจะทำจากไข่ที่ไปตีกับนมตีกับครีมจะมีลักษณะเป็นคัสตาร์ดแต่ตัวพายไข่เบคอนใส่ไข่ลงไปทั้งฟองเลยครับเวลาตัดออกมาเราจะเห็นไข่ขาวไข่แดงอะไรเป็นชั้นๆเลยนะฮะอ่ะมาพูดถึงตัวแป้งดีกว่า puff pastry นะครับมีลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันตัดแป้ง puff pastry นะครับออกมาประมาณสองส่วนสามแล้วก็คลึงเป็นแผ่นบางๆประมาณสองมิลลิเมตรนะฮะใช้แป้งสาลีช่วยนวลได้นิดหน่อยนะครับให้เขาไม่ติดตัวไม้คลึงของเรา หลังจากนั้นเราก็ค่อยจัดลงในถาดพายของเรากรุให้เขาเรียบกับตัวถาดพายนะครับเสร็จแล้วนะครับเอาเบคอนเนี่ยฮะลงไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนทั่วๆนะฮะเสร็จปุ๊บก็เป็นไข่ครับใส่ลงไปเลยฮะ แล้วก็เกลือ พริกไทย เบคอนลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มความหอมนะครับด้วยพวกสมุนไพรนะครับคุณผู้ชมง่ายๆเลยของบ้านเรานะครับต้นหอมซอยนะประมาณหนึ่งต้นซอยเป็นเล็กๆนะครับเราโรยให้ทั่วๆครับและเดี๋ยวผมจะใส่อีกอย่างหนึ่งก็คือพาสเล่นะครับคุณผู้ชมต้องบอกงี้ครับซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆหาได้แต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆเนี่ยนะครับจะไม่มีเพราะว่าเอ่อเขาเป็นของที่ค่อนข้างจะเฉพาะนิดหนึ่งนะครับอิตาเลียนพาสเล่หอมกว่ามีกลิ่นที่มีเอกลักษณ์มากกว่าอิตาเลียนใบหยักๆหยิกๆที่เราเห็นทั่วไปนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากได้กลิ่นหอมแบบนี้นะฮะแต่รู้สึกว่ามันหายากชีวิตยุ่งยากเหลือเกินอีก choice หนึ่งนะครับง่ายๆก็คือใช้เป็นแบบแห้งก็ได้นะฮะแบบแห้งก็จะทำให้ เพิ่มความสะดวกในแง่ที่ว่าใช้ไม่หมดก็เก็บไว้ได้นะครับ อ่ะก็ใส่ลงไปนะฮะแบบแห้งเวลาที่เขาโดนออองค์ประกอบเครื่องปรุงที่เป็นน้ำหรือว่าเอาไปปรุงโดนความร้อนนะครับ เขาก็จะเหมือนปลุกชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็จะคลึงแป้งที่เหลือให้บางกว่าแผ่นแรกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ให้มีขนาดที่ใหญ่พอที่จะปิดหน้าพายได้ใช้มีดกรีดตัวแป้งเพื่อให้ไอร้อนผ่านได้แล้วก็ค่อยเอาไปนาบลงบนที่หน้าพายใช้ส้อมกดตัวแป้งให้ติดกันดีแล้วก็เล็มให้สวยงามครับ ตอนนี้เตาอบของผมเรียบร้อยแล้วผมตั้งไว้ที่สองร้อยองศาเซลเซียสนะครับเดี๋ยวผมจะทำ egg wash นิดหนึ่ง egg wash คืออะไรนะครับ egg wash ก็คือนี่ครับไข่แดงหนึ่งฟองผสมกับน้ำประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะเราทำ egg wash เพื่อทาหน้าพายของเราบางๆนะครับให้สีสวยๆ กดเบาๆนะครับเดี๋ยวไข่ที่อยู่ข้างล่างจะทะลักขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะนำเข้าอบครับคุณผู้ชม ปึ๊บ เข้าอบเป็นเวลา สามสิบห้า นาทีนะครับ แต่หลังจาก ห้า นาที หลังจาก ห้า นาทีคือเวลาที่ตัว egg wash ของเราเนี่ยแห้งดีแล้วนะครับ ผมจะเอาตะแกรงเนี่ยไปทับไว้บนหน้านิดนึง สาเหตุก็เพื่อให้พายชั้นของเราเนี่ยขึ้นสม่ำเสมอกัน ไม่ด้านหนึ่งสูงด้านหนึ่งต่ำครับ เรียบร้อยแล้วครับ การที่เราวางตะแกรงไว้นะครับ เขาก็จะบวมขึ้นมาเสมอกันฮะเดี๋ยวเราพักเขาให้เย็นลงก่อนนิดนึงนะครับ แป้งเปิงทุกอย่างจะได้เซ็ตตัวดีแล้วเราก็ตัดเป็นชิ้นๆครับ ว้าว เห็นไหมครับ ข้างในนะฮะ ไข่แดงก็ยังจะเป็นฟองไข่ขาว มีเบคอน มีสมุนไพรเยอะแยะมากมายที่เราใส่ลงไปนะครับ มาถึงช่วงนี้ครับ อืม อร่อยครับคือถ้าเกิดเราจะเห็นว่าไส้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลย มีแค่ไข่ มีเบคอน แล้วก็มีสมุนไพรนะครับ แต่รวมๆกันออกมาแล้วรับประทานง่ายๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูไข่ไม่จำกัดที่พลนำมาฝากครับ พายไข่เบคอนครับ